ก็ขอต้อนรับ ทุกทีมนะคะ ที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ วงนี้ เป็นวงพี่เลี้ยงที่จะทำ พี แอล ซี กับ กับลูกทีม ถามว่าโครงการนี้ถ้าสำเร็จเนี่ยนะเราอยากเห็นอะไร เราอยากเห็นกระบวนการ พี แอล ซี เนี่ยเป็นเครื่องมือในการตามงานของอาจารย์ เวลาเราไปอบรมแล้วเนี่ย ที เอส คิว พี คงจะมีคำถามนะว่าอะไรที่สำเร็จ อะไรที่ไม่สำเร็จ สำเร็จเนี่ยสำเร็จอะไร นะคะ แล้วสำเร็จจนไปถึงว่า ลูกศิษย์เนี่ยเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเขามีการเปลี่ยนแปลงผลการเรียนดีขึ้น ครูทำยังไง นะคะครูทำอย่างไร ระบบบริหารเขาทำยังไง นะคะแล้วตัวเราเองที่เป็นโค้ชเนี่ยเราไปทำอะไร นะ การที่เราจะรู้เนี่ย ในในรายคนในรายโรงเรียนเนี่ยมันต้องอาศัยวง พี แอล ซี เนี่ยให้เจ้าตัวเนี่ยมาเล่าเรื่อง นะคะเอ่อแม้ว่าอาจารย์ไป ไปเยี่ยมชมโรงเรียนนะ ไปชะโงกดูอย่างเดียวก็ยังไม่รู้นะ มันก็จะต้องจัดวงในลักษณะคล้ายๆ พี แอล ซี นั่นแหละที่เป็น on ground เนี่ยให้เขามาแลกเราถึงจะเห็น แล้วก็พร้อมไปกับการอาจจะเยี่ยมชมห้องเรียนแล้วก็ดูวิธีการสอนเทคนิคการสอนก็ต้องเตรียมให้ให้เห็นมันถึงจะเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาวะโควิดแล้วก็โรงเรียนในในสังกัดของท่านเนี่ย บางบางโหนดเนี่ยมีเป็นร้อยโรงอ่ะท่านจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น พี แอล ซี เป็นเครื่องมือของท่านที่จะทำความรู้จักโรงเรียน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรยากาศในการทำวง พี แอล ซี เนี่ยเพื่อที่จะให้ครูต้นเรื่องเนี่ย ดึงประเด็นเช่น ถ้าเราจะบอกว่าเราจะสร้าง motivation ให้เด็กเนี่ยมีคุณครูต้นเรื่องมาเล่าเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีครูอีกหลายๆคนที่ทำเอ่อ research based learning active based project based learning เนี่ยก็ต้องสร้าง motivation ให้เด็กนะ เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะแชร์ การที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะแชร์เนี่ยเท่ากับว่ามีครูต้นเรื่องหนึ่งคนแล้วมีคนเข้ามาแชร์อีกห้าคนเนี่ย ท่านกำไรนะท่านกำไรห้าเท่าแต่ท่านทำเอาครูต้นเรื่องมาเล่า แล้วไม่มีใครแชร์เลย ท่านขาดทุนท่านขาดทุนเวลาเพราะท่านก็รู้เรื่องของครูต้นเรื่องอยู่แล้ว นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากที่จะเอ่อเป็นข้อเตือนใจให้ให้อาจารย์ทุกท่านทุกโหนดเนี่ยลองลองคิดดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทำเพื่ออะไร ไม่ใช่ทำเพื่อกเอ่อเอ่อกสศหรือไม่ใช่ทำเพื่อสยามกัมมาจล สยามกัมมาจลมาชวนทำเราก็เสียไม่ได้เกรงใจคุณเปาก็เลยก็เลยมาทำไม่ใช่ แต่วง พี แอล ซี นั้นเนี่ย อันแรกก็คือทำให้เรารู้จัก โรงเรียนของเราครูของเราผอ.ของเราอันที่สองก็คือช่วยในการขับเคลื่อนโปรเจกต์ของเรา นะคะเพราะถ้าท่านทำได้เนี่ยวง พี แอล ซี เนี่ยซึ่งก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางทำได้แบบนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าเราไม่ใช่เจ้าของนะคะเราไม่ใช่เจ้าของแพลตฟอร์มนี้แต่สมาชิกทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าของเพราะความเป็นเจ้าของเขาต้องไม่กลัวเวทีนะเขาไม่กลัวแพลตฟอร์มเขาไม่กลัวที่จะนำเสนอเพราะมันเป็นที่ของเขา มันเป็นที่ของเขานะคะมันทำอย่างไรให้วง พี แอล ซี ที่เราจัดนั้นเนี่ยกลายเป็นที่ของเขา ตรงนี้แหละค่ะคือหัวใจ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอ่อ เรามานั่งฟังกันนะคะว่ากระบวนการของทุกท่านเนี่ยที่ที่ทำเนี่ยมันไปถึงการทำให้แพลตฟอร์มนี้เป็นที่ของเขาหรือยัง นะคะเอ่อ เอ่อต้องเรียนผู้ทรงคุณวุฒิก็ต้องเอ่อ ผู้ทรงคุณวุฒิวันนี้ที่เข้ามาเนี่ยมีเอ่ออาจารย์สุธีระ ฉันเห็นอาจารย์เจือจันทร์อาจารย์เจือจันทร์เข้ามาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็คุณใหญ่นะคะก็จะเข้ามาช่วย reflect นะคะผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านเนี่ยนะคะก็มีมีประสบการณ์ที่จะเข้าฟังพวกเราเนี่ยหลายรอบเลยทีเดียวนะคะเอ่อท่านเข้ากับเอ่อโหนดไหนแล้วท่านจำได้ว่าเห็นบรรยากาศนะคะเห็นกระบวนการที่เขาทำเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วท่านอยากที่จะแนะนำหรือว่าอยากที่จะเสนอแนะให้เขาปรับเพื่อเป้าหมายค่ะเป้าหมายก็คือให้เวทีนั้นเนี่ยเป็นของทุกคนนะคะแล้วก็เป็นเวทีที่เอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเขาเนี่ยมาเรียนรู้ร่วมกันแบบสบายๆนะคะก็อยากที่จะให้ท่านได้ร่วม ให้ความเห็นกับ แต่ละโหนดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะจัดเวทีแบบสบายๆใครมีกาแฟก็เอามาด้วยนะคะใครมีไอศกรีมก็เอามาหน้าจอด้วยนะคะใครอยากจะ ใช้เวลาที่มีความสุขของท่านอย่างไรนะตามสบายเลยค่ะแต่ว่าขอให้คุยกับเรานะคะเอาละค่ะก่อนที่ทุกทีมจะนำเสนอนะคะนั้นอยากจะให้คุณยุ้ยเนี่ยที่เป็น project leader นะคะแล้วก็เป็นเป็นผู้ จัดการ โปรเจกต์นี้เนี่ยมาโอเวอร์วิวให้เราฟังว่าคุณยุ้ยเห็นอะไรงั้นเริ่มต้นแบบนั้นน่ะด้วยเหตุที่ว่าการทำโปรเจกต์ พี แอล ซี เนี่ยนะคะหรือทำโปรเจกต์ใดๆก็ตามเนี่ย ดิฉัน มีหลักว่าถ้าผู้ทำโครงการเนี่ยเขาสนุกด้วยเขามีพลังกับเราด้วยเนี่ยแสดงว่าโปรเจกต์นั้นเนี่ยนะ น่าจะ น่าจะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วดิฉันเห็นโครงการนี้เริ่มต้นโครงการนะยุ้ยเขาจะโอ้โหหัวฟัดหัวเหวี่ยงเดินมาหาดิฉันหลายรอบมากแล้วก็บอกว่าพี่เปาหนูไม่ทำแล้วพี่เปามีงานอื่นให้หนูทำไหมเนี่ยหนูทำแบบนี้หนูต้องลาออกแน่ๆเลย นะ เอ่อจนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะเห็นยุ้ยยิ่งทำยิ่งพลังสูงพลังแบบว่าสูงปี๊ดเวลาเขามาแชร์กับเอ่อใครก็ตามในในเรื่องวง พี แอล ซี นี้เนี่ยโอ้โหเขาจะแบบว่า active มากแล้วยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งยิ่งพลังเอ่อมากมายนะคะฉันก็เลยคิดว่าโครงการนี้น่าจะมีอะไรดีสักอย่างแล้วล่ะนะแล้วก็น่าจะเอ่อ มีความสำเร็จ ได้หลายประการเพราะว่าคนทำเนี่ยเขาเปลี่ยนมากๆเลยจากคนที่ไม่เห็นโครงการนี้เป็นยาขมเนี่ยกลายเป็น เรียกว่ารัก in love โครงการนี้เนี่ยนะคะก็เลยอยากให้ยุ้ยเนี่ยช่วยสะท้อนหน่อยว่าที่ไปเห็นทุกทุก node เนี่ยนะเอ่อทำงานมาเนี่ยบาง node ก็ก็ผ่านไปสามครั้งบาง node ก็ผ่านไปสี่ครั้งเนี่ยซึ่งก็เกือบจะครึ่งทางแล้วเนี่ย ยุ้ยยุ้ยได้สัมผัสเห็นการเปลี่ยนแปลงเอ่อของ node อย่างไรอาจจะใช้เวลาไม่มากสักสามนาทีเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่เปาค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกทีมอีกครั้งนะคะ พี่เปาก็ ให้โอกาสนะคะที่จะได้มา reflection ร่วมกับทุกท่านนะคะ ในการเริ่มต้นการทำโครงการครั้งนี้ค่ะ ไม่มีความมั่นใจว่า จะนำพาทุกท่านเนี่ยเริ่มเวทีได้ไหมอย่างนี้นะคะ แต่หลังจากที่ทุกทีม ได้ประชุมร่วมกันแล้วก็เริ่ม เริ่มขึ้นทีละเวทีค่ะ เริ่มขึ้นทีละเวที เห็นทุกท่านพยายามใช้คู่มือที่พี่เปาได้ให้เครื่องมือไว้เนี่ยค่ะ นำไป ใช้ตามบริบทของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ โหนดที่ ทีมโค้ชที่เป็นในลักษณะของ จับจับกลุ่มกันเป็นโรงเรียนแกนนำหรือทีมโค้ชที่เป็นในลักษณะของจับกลุ่มเป็นกับจับกลุ่ม จับกลุ่มกันเป็นเครือข่ายนะคะ หรือว่าในลักษณะทีมโค้ชที่มีนวัตกรรมเป็นของตัวเอง เราเห็นความพยายามการทำงานเป็นทีมค่ะ แล้วก็ เริ่มขยับ เอ่อ เริ่มมีความเป็นเจ้าของเวที มีความเป็นเจ้าของนวัตกรรมนั้นๆของตัวเองเสมือนหนึ่งว่า เวทีที่เราถอดบทเรียนมา พี แอล ซี ปีหนึ่งนะคะ เป็นของทุกคน ทุกคนได้ทดลองเอานำไปใช้นะคะ ครั้งแรกๆเอ่อครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาจจะขลุกขลักขักนะคะ แต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ย เห็นว่าทุกท่านก็ทำด้วยมีความสุขค่ะ ที่พี่เปาบอกว่ารู้สึกว่ายุ้ยจะทำงานมีความสุขขึ้น พอเห็นทุกท่าน มีความสุขในการทำบทบาทหน้าที่ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเตรียมหาครูต้นเรื่อง วิธีการเทคนิคต่างๆ ทริคต่างๆในการจัดให้วงสนุก ให้คนมาร่วมแลกเปลี่ยนกันเยอะๆ ให้ครูในเครือข่ายได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนหรือว่า มีผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลาย บริบทเนี่ยมาช่วยเติมเต็ม แต่ละวงเวลาเข้านะคะ ก็ได้เพิ่มพูนประสบการณ์ให้ตัวเอง แล้วก็รู้สึก ดีใจกับทุกทีมโค้ชนะคะว่า ทุกคนทำจากที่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 เห็นจากหน้ากระดาษ ทำขึ้นมากลายเป็นเวทีที่เป็นของตัวเอง วันนี้ก็เลยอยากจะ มามาฟังมากๆเลยค่ะว่า จากครั้งแรกจนถึงครั้งที่สี่เนี่ย ทุกท่านมีเทคนิคหรือมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้วงนี้เป็นของท่านไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะพี่เปาประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ยุ้ยก็ได้รับพลังจากทุกทุกทีมนะคะ ก็เลยทำให้ยุ้ยเขาเรียกว่ายังเดินงานต่อด้วยด้วยพลังแล้วก็ความรักในโครงการได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะยุ้ย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่ยุ้ยว่าพวกเราก็จะมาถอดบทเรียนนะคะ ว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการที่ทำเนี่ยมีเบื้องเบื้องหลังเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเวที ยุ้ยเขาก็เอ่อคุยกันกับพวกเราแล้วก็อาจจะถอดออกมาสักเจ็ดเจ็ดเอ่อหกสเต็ปนะคะ ในเรื่องของของการเตรียมงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเรามาฟังว่าแต่ละทีมเนี่ยเขามีกลเม็ดเคล็ดลับในการทำให้เวทีเขาเนี่ยเอ่อได้ได้ออกมาอย่างที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิเห็นเนี่ยเขาทำอย่างไรแล้วก็เราอาจจะได้ได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันเชิญค่ะ